ครับสวัสดีครับก็ต้องขอสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ ผม AGC Gamer หรือ armyghost Gaming นะฮะก็จะว่าจะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's เกมที่แบบ น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา ก็เหตุการณ์นี่คือจะมีร้านพิซซ่าอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งใช้หุ่นเนี่ยใช้หุ่นยนต์เนี่ยที่ เดินได้และไอเป็นแบบหุ่นสแกนอะไรพวกนี้อ่า ซึ่งเขาก็ไม่อยากให้มอเตอร์มันฝืด เขาก็เลยปล่อยให้หุ่นเนี่ยเดินไปตอนกลางคืน แต่ที่นี่เนี่ย หุ่นมันจะยึดกฎอย่างหนึ่งของร้านคือหุ่นทุกตัวต้องสวมชุดอยู่ ซึ่งหุ่นเนี่ย จะเห็นยามคนหนึ่ง เป็นหุ่นที่ไม่ได้สวมชุด ก็เลยจับยามเนี่ยยัดใส่ชุด แต่เพราะในชุดเนี่ยมันไม่มีช่องว่างสำหรับใส่คนเลย ก็เลย โดนหุ่นเนี่ยบดขยี้ตาย แต่จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละมั้ง คือ มันจะมีอยู่ อีกอันหนึ่งคือ ในร้านพิซซ่าเหมือนกัน ซึ่ง ผม ขอไม่เอ่ยชื่อร้านพิซซ่าแล้วกัน ก็ได้บอกว่าเหตุการณ์เนี้ย มีคนแบบ เอ้ยไม่ใช่ มีเด็กเนี่ยจัดงานเลี้ยงกินเด็กอ่ะสำหรับเด็ก อืม แล้วมีเนี่ย ประมาณสัก จัดงานกินเลี้ยงสักห้าคน แล้วจะมี คนร้ายแต่งมัสคอต ซึ่งก็คือยามลวงเด็กเนี่ยเอาไปฆ่าทิ้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็จับคนร้ายได้ แต่ก็ไม่พบศพเด็ก แล้วทีนี้เนี่ย ลูกค้าก็เริ่มบ่นว่าหุ่นเนี่ยมีเลือดไหลออกมาจากตา ซึ่งทำสรุปได้ว่าเด็กน่าจะโดนฆ่าแล้วยัด เข้าไปในหุ่น หรือไม่ก็วิญญาณเข้าสิงหุ่น ซึ่งทีนี้เนื่องจากว่าเขาเชื่อกันว่าคนที่ฆ่าเด็กเนี่ยคือยามหรือพนักงานในเวลานั้นเนี่ยทำให้หุ่นเนี่ยเล็งเป้ามาที่ผู้เล่น ซึ่งในเกมเนี่ยเราเป็นผู้เล่นที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยนั่นก็คือยามนั่นเองเพื่อที่จะแก้แค้นนะครับผมก็ประวัติก็ไม่มีอะไรมากนะก็ไม่ได้ยาวมาก ผมก็ นี่แหละเท่าที่ผมไปอ่านมาก็มันมีแค่นี้ ผม พยายามทำให้เร็วและสั้นที่สุดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะช่วงนี้ติดเกม Counter Strike Global Global อะไรที่อย่าง และ FIFA เนี่ยก็ดันไปโดนแฮ็กอีก โอ้ยหลายเรื่อง โอเคครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาไวไปไวเคมไวเอ้ยเคมเร็ว อ่ะเอาละครับผมสวัสดีครับ